สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม TheSimsmobile แล้วก็ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากับการรีวิวนั่นเองเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าแพ็คนี้นะคะเป็นแพ็ค Sweet Treat ซึ่งเราใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงนิดๆเกือบ สอง ชั่วโมง เพราะว่าก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้อย่างเดียวดิฉันก็ดู YouTube ไปด้วยนะคะ แล้วก็รอแพ็คนี้มานานมากๆเลยนะคุณผู้ชมรอแบบมันจะวนกลับมา ซึ่งแพ็คนี้นะคะเป็นอ่า Sweet Treat ที่เอ่อชื่อรุ่นว่า Wash and Wash and Fold ใช่ Wash and Fold นะคะคุณผู้ชมคือแบบเออรอมานานมากแล้วก็แพ็คนี้ extra ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ทำเพราะว่ามันยากมากดูดิ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้คือแบบแกมีเงิน แกคือมีคัพเค้กแล้วก็มีอะไรอะคือมันยากต่อการที่จะได้สีมากๆเลยนะคะ เออ เวลาเราแบบเอออยากจะทำ Sweet Treat เอออยากได้เงินจังเลยรอโบนัสอะไรเงี้ย คุณก็ต้องทำอันนึงให้เสร็จก่อนเขาก็จะให้โบนัสมานั่นเองเนาะก็คือเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะตื่นเต้นมากวันนี้เป็นโอกาสแรกแล้วก็เออเปิดเกมเข้ามาก็เห็นนะคะว่ามี Sweet Treat ก็เลยเริ่มทำเลยจ้า และดิฉันก็คือวันนี้คือว่างอัดพอดีเลยคือว่างอัดพอดีเลยคืออะไรอ่ะมารีวิวเถอะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะแบบลิ้นพันไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ซึ่งเหมือนตามชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นแพ็กสำหรับการซักผ้านะคะ คือแบบเอออยากได้กันใช่ไหมที่มีเครื่องซักผ้าคือเราชอบมากเลย คือรอแพ็กนี้นานมาก คือรอนานมากจริงๆคุณผู้ชมก่อนอื่นกันได้ขอสร้างห้องก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่อ่าเกี่ยวกับผนังเนาะ อ่ะแล้วก็ด้วยความที่แพ็คนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับพวกเสื้อผงเสื้อผ้าซักผ้านะคะ แน่นอนเลยว่าเขาเนี่ยก็จะต้องมีเสื้อผ้าที่ค่อนข้างเยอะกว่าแพ็คอื่นๆเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มจากสิ่งของแต่งบ้านกันก่อนเลยนะคะแอนิเมชันเนี่ยก็จะให้ดูทีหลังเนาะอ่ะเริ่มแรกนะคะ เราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยจะเป็น Sweet Treat สามร้อยโทเค็นอะสิ่งนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็นตะกร้านะคะ ชื่อเขาก็คือแบบจะเล่นเป็นตัว N เนาะตัว N ในภาษาอังกฤษที่มี apostrophe N เนี่ยเขาก็จะแกล้งๆว่าแบบ and อะไรประมาณนี้ไม่ต้องพิมพ์วุ่นวายมากก็แค่ N ตัวเดียวรู้เรื่องจบครบค่ะ อันนี้มีสวอตแปดนะคะ มี extra สองเนาะซึ่งสีปกติที่ทุกคนเนี่ยจะได้เวลาทำเรียบร้อยก็จะมี หก เท่านั้นเองนะคะ ตะกร้านี้ก็คือ สาม ดาวเลยเหอะ คือแบบตะกร้าพลาสติกอะคุณผู้ชม สาม ดาวเลยเหรอ เอาดีๆก็เออถือว่าสีที่น่าจะใช้ได้ผลกับบ้านหลักๆ ปกติแบบไม่แฟนซีอะไรเงี้ยอาสีแรกได้อยู่ สีชมพูนี่เหรออาจจะแบบเป็นบ้านที่ปกติปกตินิดนึง สีดำนี่ก็ได้อยู่ สีขาวก็ได้อยู่นะ สีแดงอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะคะ สีเขียวก็ อืมก้ำกึ่งอะ <laughs> ประมาณนั้นก็ประมาณนี้เนาะ detail เอ่อซูมให้ก็เหมือนตะกร้าทั่วไปของคุณผู้ชมเหมือนตะกร้าใส่แมวเลยค่ะ <laughs> เหมือนตะกร้าใส่แมวเลย แล้วก็ต่อมานะคะสามดาวเหมือนกันเลยค่ะ จะเป็นตะกร้าเหมือนกันนะคะ แต่เป็นตะกร้าแบบเออใส่ผ้าที่อาจจะซักแล้ว เอ้ยยังไม่ได้ซักสิ เป็นผ้าที่ยังไม่ได้ซักนั่นเองเนาะ ไว้ข้างหน้าไหม ข้างหลังคือข้างอะไรอะ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะ สวอตปกติก็จะเป็นหกนะคะ ส่วน Extra สวอตก็สองนี่อุ้ย มีสี two-tone ด้วยค่ะ สี two-tone เนี่ยมีสี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากมีหกก็เลยจะมีสองนี่เนาะ งงไหม อ่ะ two-tone ก็จะเป็นประมาณนี้แบบ เออสามส่วนสีนะคะ ก็จะเป็นอีกสี อีกหนึ่งส่วนสีก็จะเป็นอีกสีนั่นเองเนาะ เออ น่ารักดี สวอตทำมาก็โอเค แต่ว่าสีผ้าข้างในก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ ไหนดูซิ อ่ะ ใช่ใช่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ประมาณนี้นะคะ เอ้า เราลืมวางของเข้าไปหรือเปล่า ขออนุญาตวางข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่าข้างในเนี่ยเราจะให้มันเด่นๆเลย เพราะว่าเป็น เออ สิ่งของแปะผนังอันเดียวที่มีเนาะ อันต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นเหมือนแบบผ้าที่กองเอาไว้ เหมือนแบบคนสกปรกซกมกคุณผู้ชมแบบว่า เออ ใช้แล้วทำแล้วนะ ใส่แล้วนะ ก็แบบวางไว้อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ รีวิวก็รีวิวข้างในแล้วกันนะคะ ลืมใส่ไฟขอโทษด้วยนะ แต่ก็มองเห็นชัดอยู่เนาะ สีไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อันนี้มีห้าสวอตนะคะ ซึ่ง Extra เนี่ยปาไปแล้วสองก็คือเหลือแค่สามสวอตนั่นเองค่ะ สีของเสื้อผ้าเนี่ยก็เลือกตามเลยว่า เออ สีเสื้อผ้าของคุณผู้ชมเนี่ยสีของคุณผู้ชมใช้สีอะไรเป็นส่วนมากอะไรเงี้ย ก็ ก็ดูได้นะคะ มันจะได้เพิ่มความสมจริงแล้วก็ realistic เข้าไปนั่นเองเนาะ นี่วนไปเลยจ้า สามสวอต ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำสองอันนี้คือยากมาก คือลองไปรอบแรกก็คือท้อใจก็รอบต่อๆไปคือไม่ทำแล้วจ้ะ คือยากมากจริงๆ ลองไปทำกันดูได้นะ ถ้าเกิดมีใครแบบความอดทนสูงก็ลองนะคะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นรักค่ะ เอ่อ รักอันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าใช้บ่อยเหมือนกันนะใน The Sims สี่นะคะ ก็มันเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากๆเลย ทำในบ้านที่แบบอบอุ่นมันก็จะดูแบบเออ cozy ดูแบบถักเย็บถักไหมอะไรเงี้ยเบาๆนะคะ อ่า แล้วอันนี้ดิฉันจะวางในบ้านมันก็ไม่เห็นสีที่แท้จริง อ่ะ อันนี้คือสีแรกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะ อ่ะ สีที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ย สีนี้สวยเนาะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้สีแบบนี้เท่าไหร่ จะใช้เป็นสีแรกมากกว่า สีขาวล่ะคะ สีขาวก็น่าจะสวยนะนี่ เออ สีขาวสวยน่ารักเลย ข้างๆนี่ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นผ้าเป็นไหมอยู่แบบตัดๆอะไรประมาณนี้เนาะ ข้างในก็จะเป็นถักนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ เป็นสีครีม อุ้ยนี่ก็น่ารัก ทำบ้านสีเหลืองน่าจะเอานี้แปะเข้าไปนะ อ่ะพูดอีกแหละ แล้วก็จะบอกว่าต้องมาหาทำกัน ซึ่งก็ไม่ได้มีเวลาหาทำกันเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้สีชมพู อุ้ยทำไมดูเหมือนสีขาวจังเลยคะ เออใช่สีชมพูหรือเปล่า น่าจะใช่ออกม่วงๆหน่อยไม่ได้ชมพูมาก อาจจะบ้านจะดูแปลกแต่ถ้าเกิดชมพูมากเนาะ นี่ไง มีชมพูมากด้วย แล้วก็มีสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้า อันนี้น่าจะเรียกว่า baby blue เนาะ อืม ไม่ได้ออกพาสเทลอะไรมากอะแต่อาจจะเป็น baby blue มากกว่านะคะ อ่ะ ไว้ข้างนอกก่อนเนาะ โอเค ชิ้นต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เลยจะเป็นรัชรักนะคะ อันใหญ่เลย กดผิดไปหมดเลย เอ่อ อันนี้เนี่ยถ้าคร่าวๆนะเราก็ใช้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยใช้บ่อยมาก คือแบบตอนที่เอ่อมีแพ็คไอเนี่ยคุณผู้ชมที่มันเป็นเรียกว่าอะไรแต่งบ้าน Dream Home Decorator อ่ะ เออ ก็คือแบบใช้ของจากภาคนั้นคือแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดแล้วภาคอื่นก็คือแบบ สิบสิบสิบไม่ได้ใช้เลย <laughs> เต็มสิบเต็มสิบคือไม่ได้ใช้อะไรเลย เพราะว่าใช้แต่ภาคนี้นั่นเองเนาะ อ่ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอ่อหกสวอตเนาะ แล้วก็อีกสองสวอตเป็น extra ค่ะ ประมาณนี้เลย สีนี้สวยนะเนี่ย สีฟ้าชอบมากเลย แต่ถ้ามันแป่นแหลนกว่านี้หน่อยก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงแล้ว เพราะเราไม่ค่อยชอบสีที่มันแป่นมาก เพราะว่าชอบสีฟ้าแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาค่ะเราก็จะเข้าสู่น้ำยาซักผ้าแล้วคุณผู้ชม น้ำยาซักผ้าของเรานะคะ Definder ที่แบบว่า เอ้ยไม่ใช่ Definder <laughs> Detergent นะคะ เอ่อ Detergent แปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยมีห้าสวอตเองเหรอ สวอตเอ่อ extra นี่ก็เป็นสองนะ เป็นโบนัสนะ ส่วนอันนี้แค่สามเองอะอะไรวะ โอ้ก็เป็นรูปหมีนะคะ อ่ะก็น่าจะเห็นได้อยู่ใน The Sims สี่อยู่แล้วอะเนาะอ่ะ ใส่เข้าไปจ้า ทำไมวันนี้เสียงขึ้นจมูกคุณผู้ชมสังเกตเลยว่าทำไมวันนี้เสียงขึ้นจมูกไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เป็นหวัดด้วยนะอ่ะอันต่อมานะคะ เข้าสู่ Your Treat บอกแล้วค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นซิงค์นั่นเองเนาะเริ่มเรื่องเลยจ้ะซึ่งเอ่อซิงค์นี้เนี่ย คิดว่า ไม่เคยมีนะใน The Sims Mobile นี่ไม่เคยมีเหมือนกัน มีแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวมั้งสงสัยว่านะคะมีแปดสวอตนะคะ ซึ่งเป็นโบนัสไปแล้วสองค่ะ ก็จะเหลือหกนั่นเอง ก็มีสีเจ็บอยู่หนึ่งเนาะ สีปกติปกติก็อะคะเยอะอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหรอ อ๋อไม่ใช่สิ <laughs> มีแค่ห้านะคะหกมาจากไหน เพราะว่าหกนี่เป็นของสีแดงไปแล้วเนาะ อันนี้น่าจะต้องแบบแบบเออสีเจ็บๆเหมาะกับบ้านเจ็บๆแสบๆนิดนึงนะคะ บ้านปังๆของคนเลิศๆอะไรประมาณนั้นเนาะวางไว้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสามดาวเหมือนกันเลยอะอันนี้ค่ะ น่าจะเห็นกันมานานแล้ว laundry shelf นะคะ ดูสิ ดูความน่ารักของมันสิคุณผู้ชม มีตะกร้านะคะ ใส่พงใส่ผ้าพับเก็บเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ แล้วก็มีกระถางต้นไม้ด้วยนะคะ อันนี้มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเตารีดด้วยเนาะ นี่ไอรอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีกล่องคาดว่าน่าจะเป็นกล่องใส่พวกเขาเรียกว่าอะไร knitting kitting เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ที่มันเป็นด้ายอะไรเงี้ยแล้วอย่าเข็มนั่นเองเนาะ แล้วก็มี towel นะคะ อันนี้น่าจะแบบแขวนเอาไว้เช็ดมือหรือว่าเอามาเช็ดนู่นนี่นั่นได้นะคะ แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อเลยคุณผู้ชมน่ารักโคตรคือแบบเป็น shelf ที่ดีมากๆเลยนะ ดีเพราะมันน่ารักนะคะอ่ามาดูสวอตกันบ้างค่ะมูมามากมายอ่าอันนี้เนี่ยก็มีหกสวอตเนาะ แล้วก็อีกสองสวอตนะคะ เป็นโบนัสนั่นเองเนาะ เป็น extra นะคะ อุ้ยสีก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ปกติก็ไม่ได้ใช้ของสิ่งนี้ รู้สึกว่า บ้านเราอะไม่ค่อยแต่งสไตล์นี้เท่าไหร่จะแต่งเป็นสไตล์แบบ เออ นึกออกปะ <laughs> คือมันเป็นสไตล์นั้นน่ะ เออ ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย จะต้องหาทำกันอีกแล้วนะ อุ้ยทุกสวอตมีสีเจ็บหมดเลยนะคะ โอเคก็เหมาะกับทุกสไตล์เหมือนกันนะ สไตล์แบบน่ารัก cozy cozy ก็มีเยอะมากๆเลยเนาะ สวยชอบเลิศ แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของการนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ love seat กับ Accent Chair นั่นเองเนาะเป็น love seat นี้ก่อนเลยละกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น love seat ที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบไอเนี่ยพอนั่งพิงเข้าไปมันจะแบบเจ็บๆนิดนึงอ่ะ หรือว่าหรือว่าไม่เจ็บไม่ทราบเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่ามันแข็งๆนิดนึงเนาะ สีของเขานะคะมีหกสวอตแล้วก็อีกสองสวอตเนี่ยก็เป็น extra ค่ะ อ่ะฮะ <laughs> เอ้ยสองสวอตหรือเปล่าหกเจ็ดอ๋อเจ็ดแปดอ่ะใช่ใช่สองสวอตเกือบตกเลขแล้วนะ โอเคก็เอ้ยสีนี้สวยจังเลยเหมือนแบบสีของฟางอะคุณผู้ชมน่ารัก ก็ไม่ได้ใช้นี้เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ เออ แทบจะไม่ได้ใช้เลยอะ โอเคอะฟิลมากๆเลยนะคะวันนี้สำหรับสวอตเนาะน่ารักมากเลยแพ็คนี้อย่างว่ารอมานานมากอ่ะต่อมานะคะ เดากันได้ไหมสีน่าจะเหมือนกันนะคะอ่ะจริงด้วยจ้ะสีเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับ Accent Chair กับอ่า love seat ข้างๆนี้เนาะก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่หดแล้วก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยเนาะประมาณนี้ค่ะเออเดี๋ยวเรามาดูพวกแอนิเมชันกันเนาะแล้วก็จะข้ามไปเอ่อเริ่มเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดยังไง เราออกมาจากโหมดบิวแล้วเราก็เข้าอีกรอบหนึ่งเพื่อติดไฟค่ะ เนื่องจากว่าเอาเสียงแหบ เนื่องจากว่าถ้าเกิดมันมืดๆก็กระไรอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบมีพื้นก็อาจจะสวยขึ้นแต่ไม่เป็นไร เราเน้นแอนิเมชันเนาะอ่ะ turn on on light เลยจ้ะโอเค อุ้ยสว่างขึ้นมาหน่อยดีดีดีอ่าอันนี้ล่ะ อุ้ยมันบล็อกอยู่อ่ะไม่เป็นไรอ๋อก็วิวได้อย่างเดียวคุณผู้ชม แล้วก็ อ่าอันนี้นะคะ challenge นี้ไม่เกี่ยวเนาะเอ่อสามารถ chat with นะคะ relax แล้วก็ switch question ได้นั่นเองค่ะ love seat นี้ล่ะอ่าสามารถ lead to chair ได้ดีมากเลย คือเก้าอี้ Essential นี่คือแบบหายากมากที่จะ lead to chair ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ relax ได้นั่นเองนะคะอามาซิงข้างๆจ้าอ่ะ brush teeth ก็คือน่าจะทำตัวเหมือนเป็นแบบ vanity อะไรประมาณนั้นนะทั้งหมดเลย โอ้ชอบแบบ detail ที่แบบมีเอ่อก๊อกน้ำนะคะ อยู่ข้างๆตรงมุมนั่นเองเนาะน่ารักมากๆเลย อ่ะ get a drink ได้ค่ะอ่ะฮะ get a drink คืออะไรก่อน น้ำประปาบ้านเธอเป็นสีน้ำตาลเหรอ ต้องเช็ค เอ่อ ที่กองนิดนึงนะ โอเค ล้างจานได้ด้วยคุณผู้ชม โอเค ก็ปกติหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อ wash hand นะคะปกติปกติได้ได้เลยรถค่ะเอ่อ รักนี่ก็คือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่เคยทำอะไรได้คือแบบเป็นประโยชน์แค่แบบ decorate จ้ะ ราคาต่อมานะคะจะเป็นการบิวค่ะสำหรับเอ่อตะกร้าใส่ผ้าซักแล้ว เอ้ยยังไม่ได้ซักสิทำไมต้องซักแล้วตลอดเวลา เออแล้วก็สิ่งนี้นะคะเป็นเอ่อที่อยู่ได้นั่นเองเนาะ ส่วนตะกร้านี้เราคิดว่าน่าจะใส่ตะกร้าที่แบบเออพอซักเสร็จแล้วเข้าเครื่องซักผ้าแล้วก็เอามานั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นผ้าขยุกขยุยอะไรยังไงก็สามารถวิวได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันก่อน เอ๊ะ เราลืมไอ้นี่หรือเปล่า อุ้ย ลืมไอ้นี่เลย ไม่นะ <laughs> ของ Grand Prize ของเราเราลืมได้ยังไงคะเนี่ย Washing Machine อันเป็นที่รักนะคะ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านั่นเองเนาะ อ่ะ มาดูสวอตอู้ มีหกสวอตเลยนะคะ มี Extra หรือว่าโบนัสเนี่ยสีเนาะ ก็จะเป็นสีแบบเจ็บๆแสบๆทั้งนั้นเลย สีแบบอันนี้ก็เป็นสีแดง อันนี้น่าจะแบบเป็นอะไรกับสีแดงนิดนึงเนาะแพ็คนี้ อ่ะ เป็นสีค่อนข้างที่จะพาสเทลนมนมนิดนึงนะคะหกสีก็เลือกสรรได้เลย แต่ปกติน่าจะใช้เป็นสีดำหรือไม่ก็สีขาวอะเนาะ เอ่อ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นราวตากผ้านั่นเองเนาะ ก็ เอ่อ อันนี้เนี่ยตามประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะ สังเกตได้ว่าอาจจะเป็นแบบพวกราวที่มันเข็นได้ เออ มีล้อบ้านเราก็เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่งถอยอันใหม่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองค่ะ เพราะว่าอันเก่าคือตุยไปแล้วค่ะ ล้อหลุดหมดทั้งสี่อันเลย คือแบบก็ก็ใช้ได้อยู่แล้วจริงๆแล้วแต่แค่ล้อมันหายนั่นเองเนาะ เอามาดูสวอตนะคะ อันนี้ก็เอ่อเสื้อผงเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีนั่นเองเนาะ มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ อุ๊ย ตายแล้วมีบราด้วยเพิ่งเห็น <laughs> มีบราด้วยนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไร บ็อกเซอร์ มีผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว towel ต่างๆ เดรสนะคะ ประมาณนี้ มีถุงเท้าด้วยเถอะ อ่ะ โอเค สีของเขาเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ขาตั้งนั่นเองเนาะ เครื่องขาตั้งก็เป็นไม้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้มีหกสวอตนะคะ extra ป้าไปสี่ละค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่มีสีเจ็บค่ะ เนื่องจากว่าถ้าสีเจ็บเราคิดว่าเอาไว้นอกบ้านมันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงใช่ปะ เออ ก็ออกเป็นสีแบบนมนมพาสเทลเล็กน้อยนะคะ สีเขียวนี่เราคิดว่าเอามาตั้งก็น่าจะสวยมากๆเหมือนกันเลยเนาะ อ่ะ สีเหลืองสีดำสีขาวอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งแอนิเมชันนะคะสำหรับอันนี้ก็สามารถ wash ตอนที่ เออมันไออ๋อ อ๋อเขาเขียนว่า wash อ๋อใส่ผ้าเข้าไปนี่ไงจริงด้วย นี่นะคะอ่ะสรุปแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราอธิบายให้นะคุณผู้ชม ไอ้ตะกร้าอันเนี้ย มันเป็นตะกร้าที่พอเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วกลับมาบ้าน พอเราจะอาบน้ำแล้วก็เอาเสื้อผ้าเนี้ยใส่ใช่ไหม พออันเนี้ยเต็มแล้วหรือว่าโอเคถึงวันที่จะซักแล้วนะคะ ก็เอาผ้าเนี่ยมาใส่อันนี้แล้วก็ยกนะคะ ไปใส่เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ โอเคไหมแต่ว่าไม่มีใส่ตอนที่แบบซักเสร็จแล้วนะ เพราะว่าเออเราคิดว่าน่าจะตากแล้วก็อาจจะมีแอนิเมชันเก็บผ้าหรือเปล่าอ่ะให้ดูอีกทีนึง นี่ อันนี้นะคะ เอ้ยหรือ อู้โอ้เป็นก้อนเลยเหรอเธอ โอเค แต่เราก็มีความคิดนิดนึงเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนอันเนี้ย สีของเมื่อกี้จะเปลี่ยนปะเอ้ย สามารถวางข้างบนได้ด้วยหรอ น่ารัก อ่ะ เราเป็นสีเขียวเดี๋ยวคุณผู้ชม สีนี้จะเปลี่ยนไปด้วยปะ อยากรู้ อ๋อ ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นสวอตปกติเป็นสวอตแรกนั่นเองเนาะ โอเค ก็น่ารักเลยนะคะ สำหรับแอนิเมชันนี้ อ้าว หมุนติ้วติ้วหมุนผ้าเป็นก้อนไม่ไหวเลยเธอ โอ้โห ซักผ้ายังไงก่อน ใส่ยังไงก่อน อ่ะ โอเคค่ะ อ๋อ ตรงนี้สามารถวางข้างบนได้ด้วยเนาะ นี่ก็วางได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการตากผ้านั่นเองค่ะ นี่ก็ผ้าตากไป อ่า ให้ดูใหม่นะ hang up laundry นะคะ เมื่อซักเสร็จแล้วนะก็เอามาตากเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลย โอเค วาง พุทอ่ะ hang เข้าไปนะคะ hang เข้าไปเนาะ อ่ะ แล้วก็แอปมานิดหนึ่ง เอ่อ อันนี้ อ๋อ เขาจะเว้นว่างแถวสุดท้ายไว้ให้ตากอยู่แล้วสำหรับแอนิเมชันนะคะ จะได้ไม่ต้องเผื่อแล้วก็ดูแบบเออเป็นระเบียบนั่นเองเนาะ อ่ะ พอเราไอ้นี่เสื้อผ้าก็จะหายไปแถวหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค คือแพ็คนี้ detail มันแน่นแล้วก็สวยงามมากเลยคุณผู้ชม อ่ะ ไป เราไปเสื้อผ้าของเราได้แล้ว คือเยอะมาก มีน่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ได้นะ สี่ชุดก็เยอะมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้ก็จะอยู่ใน Sweet Treat Box เนาะ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะจ๊ะ จะเป็น อ่ากางเกงก่อนละกัน อย่างเงี้ยจะเป็นของผู้หญิงเนาะ เออ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เออ bottom นะคะ กางเกง เออ จะเป็นนี่แบบนี้น่ารักมาก เออ อันเนี้ยน่าจะเป็นเสื้อแบบ เขาเรียกว่าเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะ ก็เอามาผูกนะคะกับกางเกงขาสั้นนั่นเองเนาะ น่ารัก นี่สี extra คือเจ็บไม่ไหวทั้งสองสีเลยค่ะ คือแบบเจ็บยังไงก็เจ็บอย่างนั้นเลยทุกสวอตเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ อ่า เป็น hoodie แล้วจ้า ใช่ไหม มันเรียกว่า hoodie หรือเปล่าเนี่ยหาสิ hoodie นี่ไง hoodie จริงๆด้วย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมาะกับคนเท่ๆเลิศๆเชิดๆค่ะ เอ้ย มีสีเจ็บด้วย มีสีเจ็บตั้ง เออ สองสีเนี่ย สีสวอตที่ อันนี้ก็มีเจ็บหนึ่งแล้วก็ไม่เจ็บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ อุ้ยสีนี้สวย ชอบสีนี้มากเลยอ่ะ มันเจ็บแบบเจ็บมากๆเลยจริงๆคุณผู้ชม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สีปกติปกติก็มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น bottom เหมือนกันหรอ อันนี้ของผู้ชายหรือผู้หญิงอะเท่าที่หาดูแล้วนะคุณผู้ชมก็คือเมื่อกี้ที่เรารีวิวไปสองอันนะเป็นกางเกงกับเสื้อ hoodie อันนี้ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นของผู้หญิง ส่วนอีกสองอันเป็น hoodie เหมือนกัน แล้วก็กางเกงเนี่ยก็จะเป็นของผู้ชายเนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ อันเดี๋ยวเราสลับ ดี เอ็น เอ กันนิดนึง อ่ะเป็น men gender นะคะ เป็น male แล้วก็เข้ามาในโหมดนี้ โหมด top นะคะ ก็มี hoodie เหมือนกันนะนี่ไง โอ้มันก็จะเท่กว่าเยอะเลยอะเฮ้ยดูดี แล้วก็มีเสื้อ เหมือนเป็นเสื้อยืดข้างในด้วยนะคะ ก็คือ เออ ก็ปกติเนาะ อ่ะฮะมีสีแบบเออเจ็บแสบอยู่หนึ่งอันก็คือสีเหลืองนั่นเองก็ไม่ค่อยเจ็บมากอะจะออกสดใสมากกว่า ซึ่งสีของผู้หญิงคืออะไร เจ็บสองสามอันเลยค่ะ คือเยอะมากเนาะอ่าประมาณนี้นะคะสำหรับเสื้อแล้วก็ bottom ค่ะอันนี้ก็เออเรียกว่ากางเกงของไทยก็น่าจะได้เหมือนกางเกงลายช้างคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้เป็นรูปช้างนะคะ เป็นลวดลายอะไรประมาณนี้คือแบบไทยไหมแก ไทยขนาดนี้ก็น่าจะต้องยกเครดิตให้แล้วหรือเปล่าคะเราเล่นนะ โอเค ก็จะสีเป็นประมาณนี้ค่ะ คนไทยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอ่ะ เออ เพราะว่าตามท้องตลาด <laughs> ท้องตลาด ท้องตลาดนะคะ ทั่วไปก็มีอันนี้เยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะ พวกตลาดที่แบบต่างชาติเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็มีเยอะมาก คือเราเคยไปที่นึงจำไม่ได้แล้วที่ไหนนะคะ เออหมดหรือยัง หมดแล้วคุณผู้ชมหมดแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ เป็นยังไงคะกับการรีวิว Grand Prize แล้วก็ Prize ต่างๆนะคะของ Pack Sweet Treat Showdown นะคะ Wash and Fold เนาะก็เออเป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับอันนี้ก็คือแบบรอมานานมากอย่างที่บอกไปก็คือตื่นเต้นมากเลยนะคะพอเห็นก็คือแบบตาลุกเป็นไฟแบบลุกวาวเปล่งประกายดาวเต็มตาเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเราด้วยนะคะ อยากให้เรามารีวิวเนี่ย quest อื่นๆ เอ้ยรีวิว quest คืออะไร รีวิวแพ็คนะคะหรือทำ quest เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ อยากสอบถามอะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ คอมเมนต์เนี่ยก็เปิดให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปกับแพ็คนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย